ก็ผ่านไปแล้ว <laughs> ก็ผ่านไปแล้วค่ะ ก็มันอยู่ในจุดที่ว่า พลอยพร้อมที่จะพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก่อนหน้านี้ก็มีการจริงๆเรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นประมาณกุมภาปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พลอยเองก็ เผชิญกับมันมาตลอดทั้งปีอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้บอกใครไม่ได้ พูดกับใครมากนอกจากเพื่อนสนิท เพื่อนสนิทนี่คือรู้ตอนที่ผ่าตัดเสร็จแล้วด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทุกคนก็แบบเหมือนเป็นห่วงแล้วก็แบบว่าทำไมไม่บอกอะไรอย่างเงี้ยใช่เหมือนพลอยก็แบบเก็บไว้คนเดียวจนหลายคนก็ไม่ทราบนะคะจนพลอยรู้สึกว่าณวันนี้เนี่ยพลอยพร้อมที่จะ
อืม
เป็นกระบอกเสียงกับทุกคนแล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องที่แบบ ต้องไปเกรงกลัวมันหรือว่าไม่ใช่เรื่องที่มันต้องเราแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะแบบอายที่ต้องไปตรวจหาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้ทุกคนหันมาใส่ใจสุขภาพตรงนี้ด้วยเพราะมันสำคัญมากกับการตรวจสุขภาพเราต้องตรวจสุขภาพทุกๆปีค่ะ
อืม อืม อืมย้อนกลับไปสั้นๆครับพี่พลอยเรารู้ได้ไงว่าเราต้องไปตรวจแล้วรู้สึกว่ามันมีสัญญาณ
จริงๆแล้วอะมันเป็นความที่ว่าพลอยตรวจอะค่ะครั้งแรกเนี่ยคือที่เจอเนี่ยก็คือเป็นก้อนเนื้อ แล้วพลอยเองก็หมอบอกว่ายังไม่เป็นอะไรแต่ต้อง follow up นะแล้วด้วยความที่พลอยเองก็ผิดที่พลอยนี่แหละพลอยชะล่าใจเพราะพลอยเป็นคนกลัวเข็มเจาะเลือดมากๆกลัวแบบขึ้นสมองอะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่าเราออกกำลังกายอยู่แล้วเราเป็นคนแข็งแรงสุขภาพเราดีเราไม่น่าจะเป็นอะไรหรอกอะไรเงี้ยค่ะก็จนปล่อยให้มันผ่านไปจนปีครึ่งอะไรเงี้ย แล้วก็ไปตรวจอีกที ก็ผลมันออกมาว่าเนื้อเนี่ยมีการเจริญเติบโตเป็น shape ของเป็น shape มันจะแบบเป็นรูปร่างมันเป็นชัดเจนว่าเป็นมะเร็ง
อืม
ก็ผลเลือดด้วยระดับก็คือ 4 4B 4 อะไรกว่าๆนี่แหละเป็นศัพท์ทางแพทย์พลอยก็แบบ พอตอนนั้นพลอยก็ช็อกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เปลี่ยนโรงพยาบาลอะไรเงี้ยค่ะเพื่อนก็แนะนำให้ไปที่บำรุงราษฎร์ก็เปลี่ยนไปที่นู่นแล้วก็มีการพูดคุยกับหมออะไรเงี้ยแล้วก็ผ่าตัด ตอนนั้นมันเจอสองข้างนะคะก็ข้างหนึ่งก็ไม่ชัดเจนว่าคืออะไรก็ต้องเจาะชิ้นเนื้อไปตรวจพอตรวจออกมาก็เป็นแค่หินปูนแต่ทีเนี้ยข้างซ้ายมันค่อนข้างชัดเจนมากๆแล้วก็ได้รับการผ่าตัดค่ะหลังจากนั้นก็ผ่าตัดเสร็จก็ มีการเอาชิ้นเนื้อไปตรวจ อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เข้าแลบอะไรต่อมันก็ ตอนแรกเราก็คิดว่าก็น่าจะจบแล้วเนอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบพอนัดหมออีกทีคุณหมอก็แบบ บอกเราว่าแบบมันยังไม่จบนะอะไรอย่างเงี้ยมันมีต่อเพราะว่ามะเร็งที่พลอยเป็นนี่คือเป็น special type เป็นมะเร็งสองสายพันธุ์คือเป็นมะเร็งเต้านม เป็นและต่อมน้ำเหลืองคือเต้านมคือ ductal แล้วก็ lobular คือต่อมน้ำเหลืองพลอยก็เลยแบบเหมือนแบบ ช็อกอีกรอบเพราะว่าพลอยบอกแล้วมันคือ stage ไหนคะหมอก็บอกว่าเป็น stage 2แต่ทีเนี้ยพลอยก็ถามว่าแล้วพลอยจะรู้ได้ไงว่ามันจะลามไปมากกว่านี้
กระจาย
เขาก็บอกว่าจะรู้ตอนผ่าตัด ตอนนั้นก็คือใจแป้วแล้วเพราะมันก็ไม่อยากให้ลามไปอวัยวะอย่างอื่นแต่ว่าด้วยความโชคดีมันก็จบแค่นั้นนะคะมันก็จบแค่ที่ stage 2จบที่ต่อมน้ำเหลืองแล้วก็หลังจากนั้นก็ ฉายแสงรับการรักษาทานยาอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ก็อยู่ในจุดที่ว่า เพิ่งไปตรวจ PET scan มาอะไรเงี้ยมาก็ไม่เจอแล้วแต่ว่ายังต้องมอนิเตอร์ยังต้องตรวจยังต้องทานยาของคุณหมอเนี่ยไปอีกสัก3ปีตอนนี้เข้าสู่ปีที่2แล้วกับการกินยาค่ะ
อืม
ระหว่างรับการรักษาครับมี <coughs> ผลกระทบต่อร่างกายพี่พลอยยังไงบ้างนะคะ
อืม
ผลกระทบระหว่างรับการรักษา
ผลข้างเคียงที่มันเกิดขึ้น
จริงๆแล้วณตอนนั้นณตอน ปีที่แล้ว ถึงต้นตั้งแต่ต้นปีที่แล้วจนถึงต้นปีนี้มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างโหดร้ายสำหรับพลอยมากอะค่ะเพราะด้วยความที่ว่าพลอยเจอหลายเรื่องที่แบบมันทั้งกระทบแบบ ทั้งเรื่องสุขภาพกระทบทั้งเรื่องสุขภาพทางจิตใจด้วยมันก็เลยเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างยากลำบากสำหรับเราอะไรเงี้ยแล้วก็ผลกระทบมันก็ มีอาจจะมีเพราะว่าเราได้พอเรามีเรื่องไม่สบายใจอยู่แล้วเนี่ยอะเราไม่สบายใจเรื่องสุขภาพด้วยเรื่องจิตใจตัวเองด้วยแล้วพอได้รับยาเนี่ยการลดฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยฮอร์โมนเพศหญิงอะมันก็ทำให้ ดิ่งกว่าเดิมคิดมากกว่าเดิม mood swing มากกว่าเดิมเหมือนเป็นแบบมัน พลอยกลายเป็นคนแบบ เครียดอะไรอย่างเงี้ยเครียดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เก็บตัวแล้วก็ตอนนั้นก็มีปัญหาเยอะทานข้าวไม่ลงน้ำหนักลดลง13โลภายใน3เดือนนิดๆเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ผอมนอนไม่หลับหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอ่าใช่
ก็ใช้เวลาอยู่ระยะหลายเดือนอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยทุกคนตอนหลังก็เริ่มขอความช่วยเหลือจากเพื่อนแล้วเพราะเพื่อนเริ่มแบบเอ๊ะเป็นอะไรอะไรเงี้ยไม่สบายใจอะไรไปก็เข้ามาดูแลตอนนี้พลอยก็โอเคขึ้นแล้วค่ะว่าพลอยรู้สึกว่า พลอยไม่อยากแบบ ไม่สบายพลอยไม่อยากป่วยเหมือนที่คนเห็นเหมือนแต่ก่อนพลอยก็เลยหันมารักตัวเองแล้วก็ดูแลสุขภาพอะไรเงี้ย พยายามนอนให้เป็นเวลามากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมาออกกำลังกายอะไรเงี้ยแล้วก็มีความสุขกับชีวิตอะไรเงี้ยค่ะ
ใน part ของพลอยพอเราเจอเหตุการณ์อย่างนี้เราต้องเรียงลำดับการ ไลฟ์สไตล์ชีวิตตัวเองยังไงหมายถึงต้องปรับยังไงบ้างเพื่อให้มันกลับมาสมบูรณ์เกือบ100%
ตอนนี้ยังเอาตรงๆนะมันยังไม่สมบูรณ์100%แต่ว่าพลอยก็คิดว่าคิดแค่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็เป็นวันที่ดีกว่าแล้วอะไรเงี้ยถ้าวันนี้พลอยหัวเราะได้ยิ้มได้พลอยก็มีความสุขแล้วแล้วก็ไลฟ์สไตล์ก็คือ ถามว่าปรับไหม ปรับแต่คงไม่ได้เปลี่ยนแล้วให้มันฝืนตัวเองคือพลอยก็จะแบบเขาเรียกว่าอะไรกินดีนอนดีออกกำลังกายหันมาดูแลสุขภาพนั่งสมาธิทานอาหารเสริมที่มีประโยชน์ต่อร่างกายอะไรเงี้ยคืออะไรที่มีประโยชน์อะไรที่ดีพลอยตอนนี้แบบพลอย take หมดเลยเพราะอยากให้ตัวเองแบบ
อืม
กลับมาแข็งแรงในทุกๆเรื่องทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจค่ะ
อืม
ในช่วงที่ยากลำบากในเวลานั้นนะคะเพื่อนๆหรือว่าคนรอบตัวยื่นมือเข้ามาช่วยเหลืออะไรพี่พลอยบ้างคะ
พลอยเป็นคนที่แย่มากเลยแล้วแบบตอนที่ ช่วงที่แย่ๆพลอยเก็บตัวไงพลอยดันเก็บตัวแล้วก็แบบเหมือนแบบขังตัวเองไว้ในห้องไม่พูดอะไรเงี้ยเหมือนเก็บตัวเองอยู่ในบ้านอะไรเงี้ยจนมันอยู่ในจุดที่ว่าไม่ได้ละเสียอาการแล้ว พอเสียอาการก็ไปอยู่โรงพยาบาลแบบ อย่างที่ตามข่าวก็ไปอยู่โรงพยาบาลแบบจิตเวชอยู่พักหนึ่งอะไรเงี้ยแบบ5 วัน 6 วันอะไรเงี้ยแล้วก็ กินยาอะไรเงี้ยแล้วก็ รู้สึกว่ามัน ไม่ค่อย work แล้วทำยังไงดีลองเปลี่ยนหมอ เปลี่ยนหมอก็รับยาใหม่ทีนี้ก็รับยาไปพักหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่า ไม่อยากติดยา
อืมอืม
เพราะว่าทานยามาเป็นเวลานานแล้วค่อนข้างเป็นแบบปีกว่าแล้วเรารู้สึกว่าพลอยแบบ มันพลอยเริ่ม จำใครไม่ได้ เริ่ม เหมือนเบลออะไรเงี้ยสมองมันไม่ฟังก์ชันไม่มีความมั่นใจแล้วเริ่มหวาดระแวงผวามันมีแบบหลากหลายอาการมากค่ะแล้วก็รู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองอะไรเงี้ยพลอยเลยรู้สึกว่าไม่ได้ละฉันต้องฮึบแล้วฉันต้องฮึบเพื่อตัวเองแล้วคราวนี้แบบ ลองฮึบด้วยตัวเองก็คือแบบ หันมานั่งสมาธิ แล้วก็อ่านหนังสือ ดูแลตัวเองขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆขอคำปรึกษาจากเพื่อนๆที่เรารักหรือคนที่เราแบบไว้ใจอะไรเงี้ยให้เขาแบบช่วยเราให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืมไอเหตุการณ์ที่ต้องขังตัวเองแล้วต้องไปโรงพยาบาลจิตเวชมันเกิดในช่วงเวลาไหนครับผม
ช่วงเวลา จริงๆมันหนักจริงๆก็รับยามาตลอดนะคะหลังจากที่มันเกิดอะไรเงี้ยมันเซนซิทีฟมากแต่ว่าช่วงไปหาหมอจิตอยู่โรงพยาบาลก็ ก่อนช่วงมีนาเมษา
ก่อน
ช่วงมีนาเมษาใช่ปีนี้
เอาปีนี้ครับ
ปีนี้
ปีนี้ใช่ ก็ไปหาหมออะไรเงี้ยค่ะ
ไม่แต่ว่าเจอพลอยที่เซ็นทรัลเวิลด์
เจอช่วงนั้นแหละ
ช่วงนั้น
ช่วงนั้นแหละ
ที่นอนไม่พอที่
ช่วงนั้นแหละ
พี่นุ่นอยู่ด้วยตลอดเวลา
ใช่ใช่ช่วงนั้นแหละช่วงนั้นแหละช่วงนั้นหนักอะไรเงี้ยอืม
เพราะถามหน่อยตอนที่อยู่ในห้องอะครับขออนุญาตถาม มันคิดอะไรหรือว่ามันถามตัวเองหรือว่ามันมีอะไรทำไมเราถึงไม่อยากไปเจอคนเรามันคิดอะไรอยู่ในหัว
คือพลอยว่าณจุดนั้นเนี่ยพลอย จมดิ่งอยู่กับความทุกข์ของตัวเองมากเกินไปแล้วก็ไม่สามารถเอาตัวเองหลุดพ้นจากความทุกข์ได้เหมือนแบบมันวนลูปอยู่แต่ตรงนั้นนะคะแล้วก็จะพยายามออกก็ออกไม่ได้อะไรเงี้ยมันกลายเป็นว่ามันทำให้เราเหมือนแบบ Move on เป็นวงกลมอยู่อย่างนั้นน่ะพอจะแบบจะดีขึ้นก็อ่ะกลับไปคิดกลับไปเผชิญกลับไปอะไรอย่างเงี้ยมันกลายเป็นแบบเหมือนเราเดินหน้าไม่ได้
อืมอืม
จัดการกับความรู้สึกตัวเองไม่ได้แล้วทีนี้ พอจัดการกับความรู้สึกตัวเองไม่ได้ไม่ขอความช่วยเหลือจากคนอื่น มันก็เลยกลายเป็นว่าเราคิ
เสียงในหัววนอยู่คนเดียว
ดสิ่งในหัววนอยู่งั้นไม่จบไม่สิ้นคือหลับก็คิดนอนไม่หลับคือแบบถืออาการแบบนอนไม่หลับอะไรเงี้ย
อืม
มันหยุดไม่ได้เหมือนเสียงในหัวมันดังตลอดเวลาอะไรเงี้ยจนมันไม่ไหวแล้วจริงๆก็เลยอย่างที่บอกคุณแม่ก็พาไปหาหมอพาไปหาหมออะไรเงี้ย
อืม อืม อย่างเวลาคนเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยหลายคนจะต้องถามตัวเองว่าทำไมจะต้องเป็นฉันเรามีคำถามนี้ในหัวไหม
ก็ มีคำถามนี้เหมือนกันค่ะแต่ว่าพลอยก็เชื่อว่าหลายคน คงมีประสบการณ์คล้ายๆพลอยคงมีชีวิต ที่แบบเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้ว พลอยว่ามันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆอะเชื่อว่าหลายคนก็คงประสบเหมือนเราแต่ว่า
อืม
จะทำยังไงดีที่ว่าเราจะเอาตัวเองออกมาจากจุดนั้นให้ได้เอาตัวเองมาให้เข้มแข็งให้ได้ของพลอยก็ค่อยๆเป็น ค่อยๆเป็นค่อยๆไปพลอยอาจจะเดินทางช้ากว่าคนอื่นนิดนึงอะไรเงี้ยบางคนเขาแบบหายเร็วแต่พลอยใช้เวลาแบบนานมากกว่าจะดีขึ้นแต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วอะไรเงี้ยพร้อมแล้วก็เลยคิดว่าเออพร้อมที่จะออกมาพูดตรงนี้เพื่อแบบ ให้อยากให้ทุกคนแบบหันมาดูแลตัวเองหันมาใส่ใจเรื่องสุขภาพซึ่งมันเป็นเรื่องสำคัญมากจริงๆ
ณเวลานั้น
อืม
ตอนนี้ยัง ตอนนี้ยังต้องมีปรึกษาคุณหมอเรื่องของสุขภาพใจอยู่ด้วยไหมครับพี่พลอย
สุขภาพใจ
อืมตอนนี้คือยังไม่ได้ไปพบหมอแต่ว่าพอนี้ตอนภายในเรื่องอ่านหนังสือค่ะ
ค่ะ
พลอยชอบอ่านหนังสือแล้วก็เพื่อนๆเอาหนังสือดีมาให้อ่านแล้วก็มีการ พลอยชอบดู YouTube อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นแบบว่า
อยู่ใจ
แบบดูนักพูดดูอะไรอย่างเงี้ยพลอยก็แบบเหมือนแบบฮีลใจตัวเองตอนนี้ก็มีการคุยกับน้องเขื่อนด้วยอยากจะไปหาน้องเขื่อน
พี่เขื่อนอะไรใช่ไหมคะ
ใช่น้องเขื่อนนายๆตอนนี้อ่านหนังสือของน้องเขื่อนอยู่ด้วยค่ะก็น้องเขื่อนก็บอกพร้อมเมื่อไหร่มานะอะไรอย่างเงี้ยพลอยก็แบบรู้สึกว่าเอออยากจะไปนั่งคุยอะไรเงี้ยปรับทุกข์กับน้องเขื่อนอยู่
พี่พอมีฟังเพลงไหมคะ
ค่ะ
ฟังเพลง
เพลงใช้เพลง
ก็จะเป็นแบบ sound healing ทั่วไปอะไรเงี้ยค่ะก็จะฟังอะไรเงี้ยก็ดีค่ะก็ดีขึ้นบางวันก็มีอาการบ้างไม่ดีบ้างแต่ว่าทุกอย่างมันอยู่ในจุดที่ดีมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรเงี้ยถ้า สมมติว่าตอนนี้เรารู้สึกไม่ดีเราก็แค่ยอมรับความจริงไปว่าเรารู้สึกไม่ดีอยู่นะแต่เดี๋ยวอีก4 วิข้างหน้าเนี่ยเราจะค่อยๆเสียใจน้อยลงแล้วนะเราจะเริ่มดีขึ้นแล้วนะอะไรเงี้ยก็คือพยายามแบบ
แสดงว่ารู้ตัวเองมากขึ้น
บอกตัวเอง พยายามรู้ตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยพลอยมองว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติมากอะค่ะเพราะเราเป็นมนุษย์มันเป็นธรรมดาที่เราต้องมีความรู้สึก มีความทุกข์มีความเสียใจหรืออะไรเงี้ยแต่เพียงแค่ว่าเราต้องเอาตัวเองออกจุดนี้ให้เร็วที่สุดได้แค่ไหนเท่านั้นเอง
ขออนุญาตค่ะพี่พลอยความรักในครอบครัวความรักกับคนรอบข้างมันช่วยเหลือ เราเยียวยาเรายังไงบ้างคะ
เยียวยาเรายังไงบ้าง
ก็จริงๆแล้วมันช่วยเยอะเลยนะคะแบบว่าความรักความรักล้าจากคนรอบข้างกำลังใจจากทุกๆคนอะไรเงี้ย มันเป็นสิ่งที่สามารถเยียวยาทำให้เราแบบว่าเดินหน้าไปต่อได้แล้วก็ กำลังใจเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าพลอยคิดว่า ตัวพลอยเนี่ยพลอยโชคดีมากด้วยความที่ว่าพลอยมีกำลังใจจากครอบครัวยังไม่พอมีกำลังใจจากคนเพื่อนเพื่อนใน
อืม
เพื่อนๆในอาชีพการงานวงการจากแฟนคลับจากอะไรพลอยรู้สึกว่ากำลังใจของพลอยเยอะมากเมื่อเทียบกับคนอื่นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าตัวเองโชคดีแล้วก็
อืม
รู้สึกว่าเราพร้อมที่จะมีแรงสู้อีกครั้งหนึ่ง
อืมเพราะรู้สึกว่ากำลังใจที่คนรอบข้างแฟนคลับเขาส่งมาให้เรามันก้อนใหญ่มากเพราะเขา
มันก้อนใหญ่มากจริง
รู้สึกว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ต้องเจอแต่อะไรที่หนักๆซึ่งถ้าเทียบคนอื่นเราก็อาจจะไม่ได้มาทีเดียวแต่เรามาพร้อมกันโดยที่
อืม
ค่ะ
ไม่ตั้งตัว
บางคนก็หาทางออกไม่ได้แต่พลอยก็ยังแบบ
ใช่ <laughs> ก็แย่อยู่เหมือนกันไปพักหนึ่งนะแต่ว่า เอาเป็นว่ามันก็ค่อนข้างสาหัสสำหรับพลอยแต่ตอนนี้พลอยผ่านมาได้แล้วก็ถือว่าณวันนี้พลอยโชคดีมากๆที่พลอยแบบ พลอยเริ่มยิ้มได้บ้างพลอยเริ่มแบบหาความสุขให้กับตัวเองได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ ถือว่าโชคดีแล้วนะไม่รู้จะพูดยังไงคิดว่าตอนแรกก็คิดว่าตัวเองจะแบบ
เออ เออ
อืม
จะแย่แล้วว่าจะกลับมาเป็นตัวของตัวเองได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็เป็นเวลาที่เนิ่นนานพอสมควรที่เราอยู่ในสภาวะความเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ หลังวันนี้กลับมาแล้วเราได้บอกคนที่ชื่อเชอร์มานว่ายังไงบ้างว่าฉันจะใช้ชีวิตยังไงต่อไปในมุมมองนะวันนี้หรือว่า ยังไง
ก็ เคยบอกตัวเองว่า ให้ใจดีกับหัวใจตัวเองหน่อยแล้วก็รักตัวเองให้มากๆเหมือนที่รักคนอื่น รักใครเคยรักใครมากแค่ไหนน่ะ ทำให้ตัวเองบ้างได้ไหม ใช่
โอ้ย
<laughs> เงียบเลย <laughs> เงียบเลย
โอเค เออโอเคก็ขอบคุณ
โอเคค่ะ
ค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
พลอยเก่งสุดๆ
เดี๋ยว
ขอบคุณพลอยพลอย